พาไปดูเกี่ยวกับทหารชายแดนนะคะที่ได้ช่วยซ่อมบ้านนักเรียนค่ะ อย่างทางกองพันทหารราบที่ 3 เข้าช่วยเหลือพัฒนาที่พักอาศัยเด็กนักเรียน บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 จัดเจ้าหน้าที่ของหน่วยเข้าดำเนินการปรับปรุงและซ่อมแซมบ้านพักอาศัยของนายสมพงษ์มาลา บิดาของเด็กหญิงพรพิมลมาลา และเด็กชายบวรวิทย์มาลา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และปีที่ 2 โรงเรียนเพียงหลวง 2 ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จังหวัดบุรีรัมย์ โดยได้ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมฉาบผนังตัวอาคารที่พัก ลาดพื้นปูนภายในบ้าน ซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาขออภัยค่ะ ส่วนตำบลสายตะกู อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ และประชาชนในพื้นที่ ตามโครงการช่วยเหลือบ้านผู้ยากไร้ เพื่อช่วยเหลือให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
สำหรับความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดนในขณะนี้นะคะ ก็หลายภาคส่วนเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูนะคะ ประชาชนที่ได้รับผลกระทบหลายหน่วยงานก็ได้มีการเข้าไปเยียวยาให้ความช่วยเหลือ ขณะที่สถานการณ์ชายแดนจริงๆ ตอนนี้ก็เรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ปกตินะคะ
ค่ะ